เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์ 8 ตุลาคม พุทธศักราช 2566 ทรงพระเจริญ ควรมิควรแล้วแต่จะโปรด เกล้ากระหม่อม คณะผู้บริหารและพนักงาน บริษัทกรุงเทพโทรทัศน์และวิทยุจำกัด ธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดมหาชน และบริษัทในเครือกรุงศรี วัดเลียบตั้งอยู่บริเวณเชิงสะพานพระพุทธยอดฟ้า เป็นวัดเก่าแก่มาตั้งแต่สมัยอยุธยาตอนปลาย พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ทรงบูรณปฏิสังขรณ์และสถาปนาขึ้นเป็นพระอารามหลวง พระราชทานชื่อว่า วัดราชบุรณราชวรวิหาร เป็นหนึ่งในวัดสำคัญประจำราชธานี ตามธรรมเนียมประเพณีโบราณ ช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง มีการทิ้งระเบิดสะพานพระพุทธยอดฟ้าและโรงไฟฟ้าวัดเลียบ ซึ่งปัจจุบันคือการไฟฟ้านครหลวงเขตวัดเลียบ วัดราชบูรณะอยู่ใกล้กันจึงโดนระเบิดไปด้วย พระอุโบสถที่มีจิตรกรรมฝาผนังฝีมือครัวอินคง พระวิหาร เสนาสนะได้รับความเสียหาย เหลือเพียงพระปรางหน้าพระอุโบสถเพียงองค์เดียว พุทธศาสนิกชนจึงร่วมกันปฏิสังขรณ์วัดให้คืนสู่สภาพเดิม ในปีพุทธศักราช 2491 กรุงศรีร่วมสืบสานความเป็นไทย